สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับห่างหายกันไปพอสมควรนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรยังอยู่ที่เดิมนะฮะยังอยู่ในเรื่องราวของเรื่องราวเดิมเกี่ยวกับวิถีของชาวนารถไถดัดแปลงทางเลือกของชาวนาอีกหนึ่งทางเลือกนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าอยู่ที่บ้านหนองตะไคร้ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็น EP แรกในการทัวร์อีสานรอบที่ 2 ของพรรธน์พลคนรากหญ้านะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถ ดัดแปลงแนวคิด ซึ่งเป็น แนวคิดของตัวเองนะครับ จะพยายามไม่เอาแนวคิดของคนอื่นเอามาใช้ จะพยายามคิดค้นเอง คิดค้นทุกอย่างที่จะเอามาประกอบเป็นรถไถดัดแปลงนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับ ว่าแนวคิดแบบนี้มีแนวคิดแบบไหนบ้างนะครับ ท่านผู้ชม ผู้ผลิตคันนี้เป็นอดีตอาจารย์นะฮะเป็นอดีตอาจารย์ เทคนิคนะแต่ตอนนี้รับงานพิเศษเป็นอาจารย์ ที่วิทเทคโนโลยีขอนแก่นนะหรือว่า เทคโนโลยีจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่ารถคันนี้จะแตกต่างจากรถช่างอื่นๆ มากน้อยเพียงใด แต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับไป
One, two, three, come on!
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับท่านอาจารย์สุริยนต์นะครับ เป็นอาจารย์พิเศษของวิทยาลัยเทคโนโลยีนครขอนแก่นนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ต้องขออนุญาตใช้เป็นภาษาอีสานนะครับ เพราะว่า FC บางคนก็บอกว่าผมไปทางเหนือ ผมก็พูดเหนือบางอีสานผมก็พูดอีสานนะครับ ก็เป็นคนที่พูดภาษาได้ครับ ก็คือเมื่อนี้ผมอยู่ที่บ้านเนี่ยครับอาจารย์
บ้านหนองตะไคร้
บ้านหนองตะไคร้
ตำบลสาวัตถีอำเภอเมือง
ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นครับสักเดือนเดือนหนึ่งที่คุย
ครับผมหนึ่งนะครับเนาะ ก็เขาเรียกว่า คันผมมีโอกาสผมก็จะ แวะหามาหาอาจารย์นะครับ ก็เลยมื้อนี้ได้มีโอกาสเข้ามาแล้วนะครับ ผมสิพา ที่ทุกคนนี่มาเบิ่งรถไถดัดแปลงของอาจารย์สุริยนต์ครับ ซึ่งเป็นรถไถดัดแปลงที่แตกต่างจากทางทุกทางที่ผมไปเคยไปถ่ายมานะครับท่านผู้ชม มันแตกต่างมองใดเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งกันนะครับ ว่าแนวคิดความแตกต่างของอาจารย์ อาจารย์เราเป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับ
mechanic ครับ
mechanic เกี่ยวกับ
เมคาทรอนิก
การสร้าง
การสร้างนักประดิษฐ์ครับ ส่วนมากจะเฮ็ดนักประดิษฐ์ สอนให้คิดเป็น มันสอนให้คิดเป็นทำเป็น สอนให้มีความคิดในด้านนวัตกรรม
แล้วก่อนหน้าที่ว่าจะมาเฮ็ดนี่อาจารย์เฮ็ดอุปกรณ์เกี่ยวกับอหย่างครับ
ตอนนั้นสร้างนวัตกรรมเกี่ยวกับการ โรงงานเฟอร์นิเจอร์อุตสาหกรรมเกี่ยวกับพวก เครื่องจักรกลทั่วไป ที่นี่ก็มีโอกาสได้ไปสอนนักศึกษาไปถ่ายทอด พอถ่ายทอดแล้วเราตรงนั้นมันเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างจะห่างกับวิถีชีวิตเฮา
ครับ
ก็เลยขยับมาตรงใกล้ๆเฮาเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับ
อ่า
ชาวบ้านเฮาเกษตรกรแล้วก็นักเรียนนักศึกษาจะได้
ชาวบ้านเฮาเนาะ ครับ
มีวิถีชีวิตที่เป็นก็เรียกว่าเป็นภูมิดั้งเดิม
นั่นคือแนวคิด ที่ว่าจากการทำอุปกรณ์
อุตสาหกรรมแม่นครับ
เฟอร์นิเจอร์ แล้วเนี่ยมาได้แนวคิดแบบนี้มาจะใส่ครับ
มัน จากที่เฮาไปแข่งขันนวัตกรรมต่างๆจะให้เห็น การสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลที่จริงของกระทรวงศึกษานี่มันเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมในด้านการเกษตร
ครับ
ที่นี่เฮาสิเห็นนำเทคโนโลยีแบบใดที่มาอำนวยความสะดวกสบายให้กับเกษตรกรบ้านเฮา การที่นำเข้ามีครับแต่ว่ามันแพง
ครับ
แพงเฮาจะต้องเป็นเขา
ลดต้นทุนเนาะ
ลดต้นทุนมันเป็นการว่าเฮาต้องไปใส่อุปกรณ์เขาทั้งหมดน่ะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ถ้าเฮาสามารถสร้างตัวนี้ได้เฮาก็ต้องใช้ชีวิตชีวิตของพวกเฮามันง่ายๆนะ
แม่นแม่นครับ ปกตินี่ก็คือรถไถหน้าเดินตามเนี่ยเชื่อเลยว่าทุกบ้านจะต้องมี
แม่นครับแม่น
แต่ก่อนเมื่อก่อนเนี่ยครับเนาะแต่ตอนนี้คาดว่าสิบ่ค่อยมีหลายละเพราะว่าส่วนมากขาย
ครับ ครับ
คือขายออกไปเบิด คือออกขายไปหลาย
สิ่งที่มันเปลี่ยนคือเด็กน้อยซุมื้อเนี่ย มันติดความทันสมัยติดความสบาย
ครับ ครับ
มันสิบ่เดินตามรถไถเลยก็ไปถามนี่100 คนเนี่ย
อ่า
สิบ่ยอมเดินตามรถไถถึง90คน
แม่น
ที่นี่เฮาก็เอาตรงนั้นเฮาก็ไปสร้างให้เด็กน้อยคิดเป็นเฮามาต่อยอดในสิ่งที่มี เด็กน้อยผู้ใดที่บ่รู้มันก็มีโอกาสได้เรียน
ครับผม
พอโรงเรียนมันสามารถเปิดโอกาสได้เรียนได้ฝึก ในของจริงไปเลย
ครับ
เฮาบ่ได้ต้องเรียนรู้สเปะสปะวิถีทางที่ถูกต้องจังซี่นะ
นั่นแหละนั่นคือแนวคิด
ครับแนวคิด
ที่ เฮ็ดให้อาจารย์
ครับ
มาประดิษฐ์เป็นรถคันนี้นะครับแล้วก็มีนักศึกษามาเบิง
ครับ แม่นักศึกษาจะมาซอยในเวิร์กช็อปเขาลงเวิร์กช็อปเขาลงตรงนี้แต่อย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเน้นเห็นร่องรอยของการสร้างด้วยมือ
มาซอย ครับ อ๋อครับ ครับ
ให้มันเป็นเอกลักษณ์ ของแต่ละคนมันจะบ่คือกันแล้วตรงนี้มันคือเสน่ห์ของการเฮ็ดนวัตกรรม
โอเคครับผมเนี่ยครับท่านผู้ชมอย่างที่อาจารย์ประยุทธ์ท่านบอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าเสน่ห์ของ
นี่แหละครับ
สูตรของอาจารย์นี้จะเป็นแบบไหนที่ผมบอกว่าเป็นการ ประดิษฐ์คิดค้นทุกอย่างนะครับไม่ได้เอามาจากส่วนมากเลยนะครับไม่ได้ซื้อมาจากแล้ว ในตลาดแล้วก็เอามาประกอบเหมือนกับช่างคนอื่นๆทั่วไปนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดในรถพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับว่าแนวคิดที่อาจารย์บอกว่าเป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นเองส่วนมากเลยนะครับที่ประดิษฐ์ขึ้นเองครับอาจารย์ครับ โครงนี่เป็นโครงของ ยี่ห้ออย่างครับ
โค้งนี่เป็นโค้งกระทิงแดงเก่าครับ
กระทิงแดงสองเกียร์เดินหน้าเนาะครับอาจารย์
แมนครับแมนซึ่งก็มันก็มีชำรุดแน่ธรรมดา
อ๋อ ครับก็เป็นโค้งนี่เป็นโค้งเดิมบ่ครับหรือว่า
ครับแมนโค้งเดิมโค้งเดิมของมัน
โค้งเดิมของเฮาเลย
โค้งเดิมของมันมา
อ๋อ
ส่วนที่เฮามาใส่ของเดิมมันจะมีแต่โค้งตัวนี้
ครับ
ชุดนี้ครับ
เป็นล่
ครับเป็น
อเล็ก
รอยเหล็กคือเก่าแล้วก็โค้งเกียร์
ครับ
ครับ ต่อไปก็จะเป็นการนำวัตถุดิบมา สร้างให้มันเป็นรูปร่าง ขึ้นมาตั้งแต่โครงสร้างก็
ตั้งแต่โครงสร้างก็คือพวงมาลัยเนาะ
ปกติธรรมดา พวงมาลัยครับนี่
พวงมาลัยนี่ครับ
ใส่
เป็นเหล็ก
ดัดเอาเอง ครับเป็นเหล็กกลม
เหล็ก เหล็กกลม
ขนาด 4 หุน
แล้วก็เอามาดัดเอาเอง
มาดัดเอาเองครับกลมเดียว
เพราะว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์มีเครื่องดัด
มีเครื่องดัด
ครับ
ซึ่งเป็นคนนวัตกรรมของนักเรียนนักศึกษาเขาสร้างกันมา
อันนี้เป็นเหล็กตันนะเนาะอาจารย์หรือว่าเป็นเหล็กกลม
เหล็กกลมครับเหล็กแป๊บแป๊บ
เหล็กกวง
ครับเหล็กกวงซึ่งมันจะเบาเบาแล้วก็
อ๋อ
ตัวนี้พระท่านสำเร็จครับ
อันนั้นเขาเอื้อนอย่างลูกลอก
เนี่ย ไอ้ลูกล้อสำหรับหมุนครับตัวนี้
อ่า
พระท่านสำเร็จเพียงแต่ว่าให้เห็นแนวสร้าง
แล้วตัวนี้ก็บ่ได้ใส่ไอ้กระปุกพวงมาลัย
แมนครับตัวนี้ก็สร้างขึ้นมานักเรียนนักศึกษาเขา ซอยเฮาก็ให้แนวทางเข้าไปก็บอกว่าการที่เฮาสิหมุนได้มันต้องมีเฟื่องตัวหนอนกับเฟื่องขับกับเฟื่องตาม ตรงนี้ครับสองตัว
เฟื่องตัวหนอนนี่เฮาเฮ็ดเองแม่นบ่ครับอาจารย์
ครับสร้างเองนักศึกษาก็สร้างเองใส่สะพานซีครับในการเฮ็ด
สร้างเอง ตอนเดิมๆเนี่ยมันเป็นเหล็ก
เป็นเหล็กตัน
เส้นหนึ่งเป็นเหล็กตันแม่นบ่ครับแล้วก็เอามากลึง
ครับแมน มะกึงมะเดินเกลียวเดินเกลียวเกลียวตัวนี้มันจะเป็นเกลียวใหญ่เกลียวกระดานเขาเรียกอะ แล้วก็ตัวซับตัวนี้เขาก็มาปาดเอาใส่ไฟเบอร์ปาดก็ได้
มันเหมือนกับไอ้พวงมาลัยรถเก๋งเขาเอิ้นพวงมาลัยอหย่างก็ผมก็ลืมชื่อไปแล้วล่ะ
เป็นพวงมาลัย power บ่น่าจะเป็น power ผมก็บ่เคยเห็นเด้
บ่แม่น power ครับเขาเอิ้น ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมผมลืมไปแล้ว <laughs> แต่คือวิธีการก็คือ อาจารย์เขาใช้วิธีใช้เหล็กเส้นหนึ่งนะครับเหล็กน่าจะเป็นเหล็ก1.2อาจารย์
1.6ครับ
1.6 แล้วก็เอามากลึงเป็นเกลียว
แม่น เกี่ยว
นะฮะกลึงเป็นเกลียวนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ตัวในนั้นเป็นเฟืองนะครับ
เป็นเฟือง
เป็นเฟืองเพื่อที่จะมาขับเคลื่อน
ใส่แผ่นเหล็กขนาด5 หุนครับ5 หุนตัดเป็นเฟื่องเป็นเฟื่องให้เขาล่อง
อ๋ออันนั้นเขาก็แปลงเอง
แปลงเองครับ
ไม่ได้หาซื้อทั่วไป
บอครับ
ผมนึกว่าอาจารย์ไปเอาไปแกะหาซื้อมาจากเนี่ยอ๋อ
บอมันจะมีแผ่นเหล็กที่ซื้อมาเป็นแผ่น
อันนี้เป็นแผ่นเหล็กเองนะครับท่านผู้ชมนี่เนี่ย
ก็มาตัด
แล้วก็มาทำเป็นเฟืองเองเพื่อที่จะมารับตัวร่องเฟืองตัวนี้นะครับร่องตัวหนอนตัวนี้
ตัวหนอน
เนี่ยแล้วเวลาเลี้ยวเวลาเลี้ยวนะครับเดี๋ยวให้เนี่ยเวลาเลี้ยวเวลาหมุนปุ๊บเห็นนะไอ้ตัวนี้หมุนแล้วก็เฟืองตัวนั้นมันก็จะหมุน
นะครับเฟือง
ไอ้ขับเฟืองแล้วไอ้เฟืองตัวนี้ก็จะถูกเชื่อมตายแล้วก็มา ส่งมาที่คันชักนะครับมาที่ลูกหมากแล้วก็คันชักกันส่งเนี่ยเห็นไหมฮะท่านผู้ชม
ลูกหมาก
เนี่ยเป็นแนวคิดที่บอกว่าประดิษฐ์เองผมก็ยังลืมเอ่ยชื่อไม่ถูกนะว่าเป็นพวงมาลัยรถเก๋งอ่ะ
เฮ็ดง่ายๆ ยังเรียกชื่อไม่ถูก ให้ตั้งชื่อ
เคยเห็นด้วย
มีความแตกต่าง
แล้วก็ ไฮดรอลิกไม่มีไฮดรอลิกนะครับคันนี้แต่ว่าเป็น อะไรนะอาจารย์
ระบบ แม่แรง
แม่แรงนี่อาจจะผมจะพา
ขึ้นลง
นี่ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู
โยกประมาณสัก
อันนี้เปิดได้บอลนะครับอาจารย์
แต่ก็มีน็อตยกข้างล่าง
อ๋อต้องเอาน็อตออก
ถอดน็อตตัวนี้
นี่ครับท่านผู้ชมนี่นะนี่แม่แรงนะครับนี่ วิธีจะอันนี้เอาอาจารย์เอาลงหรือเอาขึ้นครับเนี่ย
เอาขึ้นครับ
อ๋อแต่ว่าเอาลงเนี่ยคือแตะลงอย่างเดียวเป็นบ่ครับ
ครับแตะลงตัวนี้แตะเวลาเขาไถเขาเลี้ยงผานได้
อ๋อนี่ เนี่ยนี่คือนี่เวลาแตะลงนะท่านผู้ชมครับนี่สังเกตดูตรงนี้นะครับนี่ ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นแม่แรงธรรมดาทั่วไปนะถาเราตั้งนะเวลาเราจะคลาย
ทั่วไปครั้บ
แม่แรงนะ
ใช้ตัวน็อตเปิดวาล์ว
เราใช้ตัวหมุน นะแต่อาจารย์ใช้วิธี
ใช้กลไกควบคุม
กลไกควบคุมด้วยมือ
ให้มันสะดวก
แล้วเวลาเราจะเอาหางขึ้นเนี่ย ประมาณนี่
โยกประมาณ
โยกนะโยก
6-7 ครั้งครับ
นี่โยกนะประมาณ 6-7 ครั้งนี่ฮะท่านผู้ชมนะ นี่
มันจะมีความนิ่มนวลเวลาลงครับ
คือจะเสียเวลานิดเดียว ไม่ต้องเราไม่ต้องใส่มือยกนะครับ
แมนครับเบา
เบา
ซึ่งเป็นเมเทคโนโลยีแบบเมนวลผสมประสาน
นี่ เป็นแนวคิดของอาจารย์นะฮะแนวคิดอาจารย์สอนลูกศิษย์เลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย
ตอนนี้คิดเป็น
สอนให้คิดเป็นด้วยโอ้โห เนี่ยนักศึกษาที่เทคโนนะฮะก็มาได้ไอเดียมา ได้มาดูเขาเรียกว่าเวิร์กช็อปเนาะ
มีไอเดียแล้วก็ลงมา ใส่ชิ้นงานว่าทดสอบว่าทฤษฎีที่เราคิดทุกวันทำถูกต้องหรือไม่
ครับ แล้วอันนี้ก็คือบูธ พวกนี้ก็คือ
นักศึกษากึ่ง
เฮ็ดกึ่งหมดเลยป่ะครับ
ครับกึ่งเอาเลยเนื่องจากมันจะฟิต มันจะบ่หลวม
ระบบเกียร์ก็
ระบบเกียร์กับใช้คันทรงครับทั่วไปบ่แตกต่างกับ
คล้ายๆกัน คล้ายๆทั่วไป ครับ
เพิ่น
แม่นใช่ครับ
แต่ว่าที่เน้นให้เห็นว่าร่องรอยของการทำด้วย handmade น่ะคิดขึ้นมา ที่นำเสนอตรงนั้นภาพตรงนั้น คือทั่วไปละธรรมดา
โอ้แล้วก็ ใบมีดด้านหน้านะครับท่านผู้ชม
ใบมีดด้านหน้านี่ยังไม่สำเร็จ
นี่ อันนี้ยังไม่สำเร็จนะ
ก็อยู่ในช่วงที่ทดสอบครับเนี่ยดันได้ตักได้
อ๋อ เราดันได้ตักได้อยู่ในอันเดียวกันด้วย
อันเดียวกันหมดครับ
อันนี้เวลาเราเอาขึ้นจังไงครับอาจารย์
เพื่อ เฮ็ดแบบเดียวกันครับจะออกแบบวิธีการ
อ๋อ
แบบเดียวกันเลยครับ
ต้องเพิ่มแม่แรงอีกตัวหนึ่ง
แมน
อ๋อ
ซึ่งแม่แรงตัวเดียวนี้มันแค่2ตัวต้นทุนเขาก็ถูก
ครับ
อีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดที่ผมเห็นนะผมว่ามันขอติดอกเพราะว่าเนื่องจากระบบของรถเนี่ย มันจะเป็นระบบสายพานที่เขาใส่เนี่ยเขาใส่ สายพานพวกนี้นะครับเป็นสายพานธรรมดาเขาเรียกว่าใช้หน้าเดียว
ครับ อ๋อ
เวลาเขาไปใส่สองหน้าผิด สายพานที่
หมายถึงว่าเขาใส่ลูกเตะกดแม่นบ่ครับ
ครับแมน
อ๋อ
มันสายพานพวกนี้สำหรับใส่หน้าเดียวไม่ใส่ด้านหลัง
ครับ
ถ้าด้านหลังต้องเป็นสายพานฟันปลา
อ๋อ
ซึ่งจะมีกลไกระบบของมันเนี่ยมันจะมีอยู่ในทฤษฎีในการเฮ็ดแต่ว่าพอทฤษฎีตรงนั้นมาลงปฏิบัติเป็นคนละอย่างกัน
ครับ
ผมเห็นหมู่พวกที่เพิ่นเฮ็ดอ่ะเพิ่นไปลากปั๊มลากชุด เขาเรียกว่าชุดอะไรชุดประคองชุดขับพวกเนี่ยมันเฮ็ดให้รถตัวนี้เสียกำลัง
แม่นแม่นครับเครื่องบางทีเฮ็ดให้เครื่อง
เสียกำลังแมนครับ
กำลังตกเลย คันเราไปใส่ลูกเตะหลายลูกกิ้งหลายอืม
แมนครับ ยิ่งสายพานมันเป็นสายพานซึ่งเขาออกแบบมาใช้หน้าเดียว
ครับ โอ้โหนี่ดูกลไกฮะท่านผู้ชมเนี่ยนะที่ผมบอกว่าเนี่ยแนวคิดน่ะ อาจารย์จะคิดไม่เหมือนคนอื่นนะครับเราต้องคิดให้มันแตกต่างจากคนอื่น นะฮะต้องคิดให้แตกต่างจากคนอื่น โอ้โห ผมเคยอาจารย์ผมเคยเห็นไอ้แม่แรงนี่ เป็นขั้นที่สองของอาจารย์ นะเป็นขั้นที่สองนะครับ
ครับ
ของขั้นแรกนี่ผมเห็นที่เขาเอาแม่แรงมาเฮ็ดนี่อยู่ อำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเชียงรายแต่เขาไม่ได้เฮ็ดแบบนี้เขาเฮ็ดคนละอย่างกัน
อืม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  เออ เออ
แต่ว่าแนวคิดก็คือเอาแม่แรง
แม่แรงมาเฮ็ด
มาเฮ็ดนะ
เบากว่าเป็นไปกึ่งกลางระหว่าง
ครับ ก็ มันก็เบาแล้วก็มันก็ซอยประหยัดงบประมาณ
แมนครับนั่นคือ
การใช้ไฮดรอลิกหลาย
หัวใจของมันเด้
ครับ
หัวใจของการสร้างนวัตกรรมนี่หนึ่งต้อง
ล
ถามว่า
ดต้นทุนเลย
ลดต้นทุน
ครับอันดับหนึ่งเลยคือลดต้นทุน
แล้วก็ สะดวกสบายในการใช้งานสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
เขาเรียกว่า ระบบ safety เนี่ยความปลอดภัยในด้านการขับขี่นี่สำคัญเลย
ครับ
สำคัญมากระบบความการขับขี่เนี่ย
นี่ท่านผู้ชมเป็นแนวคิดที่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นแนวคิดที่ เป็นการลดต้นทุนอย่างแท้จริงนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อไฮดรอลิกที่มีราคาเป็นหมื่นนะครับ เราใช้แบบนี้ลงทุนไอ้ตัวนี้ประมาณจักบาทครับอาจารย์
ตัวนั้นตัวละ 300 แมน
ตัว 300 คันเขาไปซื้อไฮดรอลิกนี่ก็ไหนจะกระบอกไฮดรอลิก
ในจะ
ไหนจะเป็นสายไฮดรอลิกปั๊ม
ปั๊มไฮดรอลิกสายไฮดรอลิก
หมื่นกว่าบาท
แล้วก็มาต่อพ่วง
ครับ
เฮ็ดให้เขาเรียกว่าเฮ็ดให้การสูญเสียตรงนั้น
อ๋อ
โดยที่ คนถ้า <coughs> กำลังบ่ถึงจะเข้าบ่ถึงตรงนั้นแต่ตรงนี้สามารถเข้าถึงได้
ครับ เนี่ยครับที่ผมบอกว่า
การดูแลซ่อมบำรุง
เป็น
ง่าย
ทางเลือกของเกษตรกรอย่างแท้จริงเลยครับเพราะว่าเกษตรกรเฮ็ดนา เฮ็ดไร่ก็เขาก็ได้ตันจักบาทนะครับแล้วก็ว่า ข้าวโพดได้ตันจักบาท แล้วก็การ จ้างรถไถ ไร่หนึ่งไถปันแถวนี้ผมฮู้ว่าไร่หนึ่งจักบาท
ไล่หนึ่งก็
พันฮอดพันบ่ครับ
ประมาณ 1,200 ประมาณแม่นครับประมาณบ่แตก
1,200 นะครับ คันเขามีรถแบบนี้เอง เฮ็ดเองหมดน้ำมันก็สมมติว่าเฉลี่ยตอนหนึ่งไร่เนี่ยก็ประมาณสักบ่ถึง100 บาทเด้ครับ
บ่ถึง100 บาท 3 ลิตรเกิน 3 ลิตรครับ
บ่ถึง 100 บาทเด้ <laughs> ครับเอง
ประมาณหนักๆสุด เออ
โอ้สุดยอดจริง
มันเป็นหัวใจของมันสำคัญมองหนึงเวลามันชำรุดมันสูญเสียการดูแลซ่อมบำรุงเขาต้องซ่อมได้เองเด้
ๆแม่นแม่นครับอีก
บ่แม่นว่าเฮาอีหยังก็แก๊กเฮาไปจ้างแต่สร้างบ่ได้เด้ครับนั่นนี่คือต้นครับต้นทุนไปแล้ว
เข้าศูนย์เข้าศูนย์เนาะ
ไอ้ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย สามารถถอดได้
ถอดได้แล้วก็ซ่อมแซมเองได้
ถอดแล้วก็ ซ่อมแซมซ่อมแซมเองได้หมดเลย
ส่วนมากที่ว่ามันจะเสียผม บอกหลายหลายครั้งแล้วครับหลายหลายคลิปเลยส่วนมากที่จะเสียก็คือรอยเชื่อม
อืม
รอยเชื่อมคันเฮาเชื่อมดีเหล็กดีมันก็สิบ่หัก
ครับ มันต้องเลือกใส่อุปกรณ์
คัน
วัตถุดิบที่เป็นเนื้องานที่ใกล้เคียงกันเขาจึงจะเชื่อมได้ดี
ครับ
อันนี้เป็นทฤษฎีในการเรียน
เอยอาจารย์อีกอย่างหนึ่งนี่ยังไม่ได้ถาม ข้านหน้า เห็นว่า
ขั้นหนาตัวนี้อยู่ที่65เซนติเมตร
อีกก็คือบ่ได้ใส่ดุมของรถเก๋งบ่ได้ใส่ดุม
บอครับบอ
อันนี้ก็ ประดิษฐ์เอง
ประดิษฐ์เองครับ
คิดเอง
คิดเอง
ด้วยการเอาแผ่นเหล็ก
แผ่นเหล็กมันดัดตามรูปร่างของมัน
เอา แผ่นเหล็ก
เดี๋ยวผมถอดให้มึงก็ได้ครับ เพื่อเขาจะได้เห็นกันมุ้งพวกคน
เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะลงทุนถอดให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชม
ถอดให้ดู
ก็คืออาจารย์ก็จะใช้แผ่นเพจนะฮะแผ่นเหล็กแผ่นเพจเนี่ย เป็นแผ่น
ไอ้ตัวนี้ใช้บูทเด้อครับว่าได้ใส่นั่น นี่ใส่บูทเพราะว่าเนื่องจากลูกปืนมันจะมีปัญหา แต่ว่าตรงนี้บ่ทันแน่ชัดเลยครับว่ามันอายุการใช้งานมันแตกต่างกับลูกปืนบ่นี่
เป็นบุญเหล็กบ่ครับ
ครับเป็นบูทครับบูทที่นักเรียนเขากึ่งมาใส่แล้วก็ใส่หัวอาจารบีใส่ล้อเลียง
อ๋อ
ซึ่งเวลาน้ำเขาหรือยังอาจารบีมันก็ถอยออกมา โอ้ผมลืมตัวมันต้องขึ้นแม่แรง
แสดงว่าบ่ได้ใส่ลูกปืนแม่นบ่
ครับแม่นมันใส่ลูกปืนนี่แป้นนาแป้นตัวนี้
อ๋อ
ดัดเหล็กตัวนี้ใส่ขนาด ปีกชุดบังคับเลี้ยวใส่เหล็ก3 หุนครับนี่ตัดตามรูปร่างพับ
ครับ
เข้าตรงกันเป๊ะเลยครับ แต่ถ้าเขามีวิธีการนะเขาแนะนำสอนนักเรียนให้มันดูว่าพับเรื่องไหนให้มันเต็มให้มันได้ฉากจังซี่
แม่น อาจารย์หมุนรอบไปทางขวาได้บ่ครับเอาหมุนให้หมดเลยครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับว่า รถคันนี้ไม่ใช้ดุมล้อ ที่ซื้อมาจาก ตลาดทั่วไปนะครับแต่เป็นการสร้างขึ้นเองด้วยการใช้แผ่นเหล็กแผ่นเพจนะครับแล้วก็เอามา เชื่อมกับบูทเจาะอาจารย์คล้ายๆครับเจาะหู้มันบ่ครับนะ
เจาะหูตรงนี้ฟิตเลยครับ
ว่าไอ้มองแผ่นเพจนะไหมครับ
ครับแมนเจาะรู1 นิ้วครับสลักตรงนี้ต้องใช้ประมาณ1 นิ้ว
เนี่ยตรงเนี้ยครับเนี่ยนะ
ตรง
แผ่นเพจ
นี้ครับ
เจาะหู้แล้วก็เอาบูททะลุเลย
แมนตัวนี้น็อตฝังครับว่าแม่นน็อตหอย
แล้ว
ตัวนี้ฝังเกี่ยวเข้าไปด้านในเลย
ครับครับ
ซึ่งจะมีความแน่นหนากว่ามากกว่าน็อตหอย
ครับ
แต่จริงที่จริงถ้าน็อตหอยมันจะเฮ็ดง่าย แต่ว่าความแข็งแรงอ่ะมันสู้แบบนี้บ่ได้
อ๋อ
ใส่น็อตขนาดเบอร์19 3 หุนครึ่ง
ครับ
เขาก็สร้างเอา
เอ๊ะผมแล้วก็ผมเริ่มถามไปว่าตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงณปัจจุบันเนี่ยอาจารย์รถคันนี้ ใส่งบประมาณไปประมาณจักบาทแล้วครับ
ประมาณอยู่ที่ บ่เกิน10,000ครับ
บ่เกิน10,000
ครับซื้อเหล็กซื้อหยังมานี่บ่เกิน10,000 แต่ว่าการใช้เวลาในการ
อ๋อ
ตกแต่งประกอบนี่ใส่โดนบางจุดนะครับบางจุดเขาเฮ็ดถูกหรอแต่ว่าใส่ตำแหน่งบ่ถูกต้องย้ายถึง4เที่ย
ต้องมาแก้ไข
เพื่อจะมันเข้ารูปร่างคือจังตรง
เพราะว่ามันเป็นรถคันนี้เป็นรถคันแรกเนาะ
ขั้นแรกครับแม่น
คันแรก
มันเพิ่งจะ เอาเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาของเขาให้มาลงปฏิบัตินั่นเสีย มันจะช้า
ครับ
แต่ว่ามันได้ผลมันมีความแน่นอน
โอ้นี่ผมกำลังสังเกตเห็นท่านผู้ชมล้อนี้ก็ขยับได้ด้วยนะเนี่ยนี่ขยับได้ด้วยนะ ขยับเข้าออก
แบบเข้ากับร่องอ้อยร่องมันได้
เนี่ยเป็นไงท่านผู้ชมก็คิดว่าน่าจะเป็น คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ สร้างไอเดียให้กับ ช่างหลายๆช่างหลายๆคนเลยนะครับที่กำลังคิดจะทำรถไถดัดแปลงเองแบบนี้นะครับอาจารย์ถ้าเกิดว่ามี FC เขา เบิ่งคลิปนี้แล้วเอ๊ะอยากจะเฮ็ดตามในอาจารย์ที่อนุญาตให้เขาเฮ็ดบ่นี่
ได้ครับได้
<laughs>
บางเที่ยนี่ถ้ามีลูกหลาน ก็ส่งมา
อืม
เรียนนำมาฝึกนำมันจะได้ดีกว่าสิ่งที่เฮาจะ
ครับ
ไปลงมือเฮ็ดเองแต่ถามว่ามีปัญหาหยัง โทรติดต่อได้ครับติดต่อที่วิทยาลัยเทคโนโลยีนครก็ได้หรือมาที่นี่ก็ได้ครับ
ครับ นี่คือวิทยาลัยเทคโนโลยีนครขอนแก่นนะครับที่อาจารย์สอนพิเศษอยู่ในขณะนี้นะฮะ สมมุติว่าคันคลิปนี้ออกไปแล้วมีคนติดต่ออยากจะให้อาจารย์เฮ็ดให้ขอเบอร์โทรเลยครับอาจารย์ติดต่อกับอาจารย์ได้
ได้ครับได้ก็ติดต่อได้กับเบอร์โทรก็สิอยู่ด้านล่าง
ครับ ด้านล่างครับเบอร์อย่างครับ
ครับ 0810963731ครับ
ครับ 0810963731 นะครับเดี๋ยวผมจะลงหมายเลขโทรศัพท์ลงอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมพรรธน์พลคนรากหญ้าและอาจารย์สุริยนต์ต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ